เนี่ยอีท เนี่ยอีท
สำหรับการแสดงของโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชโรงเรียนเขต
ยกเก้าอี้อ่ะ ยกเก้าอี้อ่ะไอ้อีทอ่ะ
ในงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในค่ำคืนนี้นะคะวันที่ 28 เมษายน ซึ่งเป็นคืนที่ 6 แล้วของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะของโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชโรงเรียนเขตคงสะท้อนให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความรักความสามัคคีในองค์กรซึ่งในปัจจุบันนะคะเป็นเรื่องที่สังคมเราต้องการเป็นอย่างมากนะคะ
อิสรภาพ ยากยิ่งจะชิงคืนมาแต่ยากยิ่งกว่านะคะหากจะรักษาไว้แต่วันนี้นะคะเรายังมีผืนแผ่นดินภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งบรรพบุรุษของเราได้เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตปกป้องมาด้วยชีพของ
ครับสำหรับ
เหล่าบรรพบุรุษเหล่านั้นนะคะดังนั้นวันนี้นะคะ
ตำหนัก ศาลสมเด็จพระนเรศวรอันนี้ก็อยู่ฝั่งโน้นนะ
เราลูกหลานไทยจะต้องรัก และ
ถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะไปกราบไปไหว้
สามัคคีกันค่ะ
และการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะก็คงมาถึงในช่วงนี้ไม่ได้
ไประลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ถ้าขาด กำลังใจนะคะดีๆจากท่านผู้ชมนะคะที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงและจังหวัดใกล้เคียงนะคะที่มาร่วมให้กำลังใจกับโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชโรงเรียนเขตของเราในค่ำคืนนี้การแสดงของเรามีหลายชุดด้วยกันนะคะเป็นความสามารถของทั้งบุคลากรคณะครูนะคะรวมถึงนักเรียนโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชโรงเรียนเขตด้วยค่ะ
นะคะ ในนามของโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชนะคะก็ต้องขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะและในลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ชมการแสดงในชุดสุดท้ายของโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชโรงเรียนเขตในชื่อชุดที่ว่า
ในชื่อชุดเราสู้เชิญรับชมได้ณบัดนี้ค่ะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกป้องเมืองกรุงเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา จะทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกป้องเมืองภูมิเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุขาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ครับท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้ ครอบครัวโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชรมณียเขตท่านคงแปลกใจว่าเอ๊ะ มาได้อย่างไร นะครับโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชได้ประทานสร้าง นะแล้วก็ให้นักเรียนที่ลำบากยากจนอยู่ทั่วประเทศมาเข้าเรียนตั้งแต่ประถม 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนประจำ นะฉะนั้น ในโอกาสที่งานเทิดพระเกียรติพระนเรศวรโดยจังหวัดกาญจนบุรี และ สำนักวัฒนธรรมจังหวัดสภาวัฒนธรรมจังหวัด กาญจนบุรีได้ เป็นผู้อุปถัมภ์รวมทั้งสำนักงานสปป.กจ.3 ด้วยก็ รวมทั้งพี่น้อง ชาวจังหวัดกาญจนบุรีโดยเฉพาะอำเภอพนมทวนซึ่งเป็นที่ตั้ง เป็นเมืองประวัติศาสตร์วันนี้เราได้ มาแสดงเพื่อที่จะน้อมระลึกถึง บารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะผู้กษัตริย์ผู้ปกป้องชาติบ้านเมืองให้ลูกหลานไทยได้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะ จะเห็นว่าในละครตอนแรกนั้นนะ มีความเป็นมาว่าในอดีตเนี่ยท่านพระนเรศวรท่านมีนะพระดำริว่า แผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ แม้นมันผู้ใดคิดมุ่งร้ายต้องตายสิ้น เพราะเหตุกูผู้กอบกู้แผ่นดิน ยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนาน ด้วยความคับแค้น นะครับพระองค์จึง ประกาศที่จะ ต่อสู้กับพม่านะโดย ได้เกณฑ์ทหารไปก็จะเห็นว่าในอดีตนั้น นะไทยกับพม่าเนี่ยไม่ค่อยมีความรักกันเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับชาติบ้านเมืองมันเปลี่ยนไปแล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องรู้รักสามัคคีนะรวมหนึ่งรวมใจกันวันนี้เป็นการเทิดพระเกียรติเพื่อที่จะให้ลูกหลานได้เห็นว่าที่นี่ มีประวัติศาสตร์และเราควรจะเทิดทูนนะองค์พระมหากษัตริย์นะผู้ สร้างแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุขในโอกาสนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณทางผู้แทนวัฒนธรรมจังหวัดด้วยนะครับที่อุตส่าห์มานั่งนะครับให้กำลังใจรวมทั้งเขตผู้แทนเขตพื้นที่นะครับท่านผอ.ท่านมีภารกิจไปก่อนอันนี้ท่านก็ ให้การสนับสนุนมาด้วยความดีมากแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ท่านอุตส่าห์ ได้มานึกมานั่งดูการแสดงแล้วก็เป็นการย้อนอดีตไปด้วยว่า ชาติบ้านเมืองเดี๋ยวนี้เราต้องรักษามัคคีกันจะเห็นว่ามันมีความวุ่นวายหลายความคิดแตกแยกเหลือเกินบอกว่าทุกคนรักชาติ รักชาติรักแผ่นดินแต่การกระทำนั้นมันไม่ได้บ่งบอกถึงความรักชาตินะวันนี้เรามาใส่ความรู้สึกในลักษณะของการแสดงก็ต้องขอบคุณและก็โอกาสสุดท้าย ก็ขออำนวยอวยพรนะครับขอให้ท่านจงเปรมปรีเกษมสุขนะครับขอให้ท่านจงหมดทุกข์ให้ท่านสุขสวัสดิ์ให้จรัสศรีนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สร้างเสกสรรทุกท่านมีนะครับพรทั้งสี่นะครับอายุวรรณะสุขะพละพรทั้งสี่จงพร้อมพรั่งยั่งยืนเทินขออำนวยพรและขอลาเวทีณบัดนี้ครับสวัสดีครับ
ครับในนามของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับกรรมการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ขอกล่าวชื่นชมนะฮะในความรักความสามัคคีแล้วก็การบริหารจัดการที่ดีของโรงเรียน สมเด็จพระปิยมหาราชโรงเรียนเขตที่จัดให้มีการแสดงอย่างนี้ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ทราบว่าใช้เวลาแค่ สัปดาห์กว่าๆนะครับประมาณนั้นนะเซตการแสดงชุดนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้ชื่นชมกันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชโรงเรียนเขตอีกสักครั้งนะครับแล้วก็ ครับตรงนี้ก็คงต้องขอบคุณไว้โอกาสหน้าคงได้พบกันอีกนะครับท่านผอ.ขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ สำหรับทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ณเวทีแห่งนี้นะครับทุกวัน ในการจัดงานนี้เวลา 19.00 น.นะครับเราจะพบกับการแสดงหลากหลายตรงนี้ทุกวันนะ
5 4 3 2ความรู้สึกครับ
ครับความรู้สึกในงานเทอดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวร มหาราชครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงที่มีความสุดยอดของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการสนับสนุนของวัฒนธรรมจังหวัดและโดยเฉพาะพี่น้องจังหวัดกาญจนบุรีได้ให้การสนับสนุนได้ให้กำลังใจเป็นอย่างมากๆนะครับก็ได้มาเฝ้าดูการแสดงตั้งถึง7ชุดตั้งแต่ต้นจนจบรายการเลยไม่ได้หลบหนีไปไหนเลยก็แสดงว่า เป็นความรู้สึกที่ ภาคภูมิใจที่คณะครูได้แสดงออกด้วยความตั้งใจและงานก็ออกมา ถือว่าเป็นความสุดยอดที่สุดก็ต้องขอบคุณคณะครูอาจารย์นักเรียนทั้งผู้ปกครองทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาที่มาให้กำลังใจรวมทั้งประชาชน ชาวจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดใกล้เคียงมาโอกาสด้วยครับสวัสดีครับ
5 4 3 2
ครับหลังจากที่เราได้รับฉันทานุมัติจากจังหวัดกาญจนบุรีโดยวัฒนธรรมจังหวัดโดยสปปพจ3เราก็ได้ตัดสินใจรวมพลังในวันที่ 20 เมษายนนะครับประชุมครูอาจารย์เพื่อที่จะวางแผน คิดกิจกรรมต่างๆถึง7กิจกรรมก็ในช่วงตอนเช้าวันที่ 20 เราก็ประชุมเสร็จก็เราก็เริ่มทำการฝึกซ้อมเลยแล้วก็จนถึงพักกลางวันเย็นแล้วก็ทุ่มถึง3 ทุ่มทำเช่นนี้ทุกวันแล้วก็ให้มาอยู่ ตอนวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งเพื่อที่จะพักผ่อนและวันรุ่งขึ้นเราก็ ฝึกซ้อมเสร็จก็มาบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็กลับไปซ้อมใหญ่เมื่อวานนี้นะก็จะเห็นว่าทุกอย่างก็ลงตัวที่สุดวันนี้การแสดงออกมาดูดีมากครับขอบคุณคณะครูอาจารย์ทุกท่าน
พระนเรศวรมหาราชส่วนหนึ่งก็ได้มาทำบุญสร้างกุศลกันตรงนี้ไปแล้ว
ครับผมหลังจากที่แสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบุคลากรและก็นักเรียนโรงเรียนสมเด็จพระปิยะนะครับ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ทางโรงเรียนก็ได้นำเครื่องดูดฝุ่นนะครับ
วันนี้ต่อไปเราจะทำอะไรเอ่ยอาจารย์วิลาวัน
เดี๋ยวเราก็จะมีพิธีนะคะนิดนึงค่ะสำหรับ
อันนี้ก็ไปถวายไว้ที่โน่นนะฮะ
วันนี้ฟ้าฝนไม่ตกงานเราราบรื่นหมดเลยค่ะเรารู้สึกดีมากนะคะ
ที่ตำหนักที่ศาลสมเด็จพระนเรศวร
เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวเราจะไป
วันนี้
อันนี้ก็ต้องขอประกาศอนุโมทนาสาธุการไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียว
เครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ถวายไก่กันนะครับ ที่บริเวณ
เดี๋ยวเดินทางกลับก็เดินทางกลับด้วยความ
อนุสาวรีย์ ศาลใช่ไหมครับศาล
นะคะ
สวัสดิภาพและปลอดภัยนะฮะ
และเดี๋ยวก็จะมีการจุดพลุด้วยกันทั้งหมด 9 ดอกด้วยกันนะคะ 9 นัด
ทั้งครูทั้งอาจารย์ขอให้ได้โชคมีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสินมียศมีศักดิ์
นะคะ ค่ะ
เอาเว้ย
เลิกทานแล้ว
ครับวันนี้ก็ทำบุญตามศรัทธา ครับโอตอนนี้ก็เป็น การคณะของโรงเรียน ครับสมเด็จพระปิยมหาราชรมณียเขต ครับตอนนี้ก็ไปทำการแสดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ครับส่วนหนึ่งวันนี้ก็ต้องขอประกาศอนุโมทนา กับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นคณะครูอาจารย์ ครับวันนี้นำสายเครื่องดูดฝุ่น ครับเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ใส่
ห้า ห้า สี่ สาม สอง
และงานข้าพเจ้าสั่งไปแล้วสำเร็จไหม น่าจะกลัวอะไรนะ บุรุษคนนั้นเป็นใครกันชื่อว่าอะไร ข้าพเจ้า ได้ยิน ชื่อเสียงของเจ้ามานานแล้วจากปากลูกชายเจ้า ก็คือลาเขาพูดข้าพเจ้าฟังบ่อยๆแต่วันนี้ข้าพเจ้าได้เห็นคน ที่เราต้องไปตามนั้นกับข้าพเจ้าเอง แม้ข้าพเจ้า กับเมืองอิสรา เป็นไม้เหลือไหม เพราะมีบุรุษรูปหนึ่ง และอิสราแต่งตั้ง และท่านที่มาทั้งหมดนี้ และบุรุษ ฟัง ทุกคนในสถานที่